สวัสดีครับ พวกเรานะครับในช่อง Family ศรีไทยนะครับ
โอ้สุพรรษาเป็นอะไรเนี่ยได้ยินแต่เสียงเลย
วันนี้เราก็จะไปเข้าค่ายลูกเสือครับ
โอ้จะไปเข้าค่ายลูกเสือเหรอ
ครับ มาบอกน้องๆกันครับ
ไม่น่าล่ะสุพรรษาถึงร้องเสียงดังเลยเมื่อกี้รู้ว่าพี่จิจะไปเข้าค่ายลูกเสือ นู่น เจ้าบารมี เจ้าบารมีก็เอาใหญ่เลย วันนี้ไม่มีเพื่อนนะ พี่จิจะไปเข้าค่ายลูกเสือ โอ้พี่จิจะเข้าค่ายลูกเสือ ได้ยินแต่เสียงสุพรรษา ร้องตามพี่จิใหญ่เลยนะครับ พี่จิครับ จะไปเข้าค่ายแล้วครับโอ้ดูอ้อนพี่จิ อ้อนพี่จิแล้ว ดูท่าอ้อนพี่จิสิครับ ไปกี่วันครับนี่
น่าจะประมาณ1 วัน 2 คืน เอ้ย 2 วัน 1 คืน
2 วัน 1 คืนไปเข้าค่ายที่ไหนครับ
ที่โรงเรียนตัวเองครับ
โรงเรียนตัวเอง เตรียมของ เตรียมอะไรมาหรือยัง
เตรียมแล้วครับแต่ว่ายังไม่เสร็จครับ เครื่องเนื้อเตา
ไหนเรียกสุพรรษาสิ
สา
สุพรรษาร้องตามพี่จิเหรอเมื่อกี้อยู่ไหนสุพรรษา
นี่เร็วมานี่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 
โอ้มาแล้วสุพรรษามาแล้ว
สามานี่มานี่เดี๋ยวไปเล่นทราย สา มานี่มามานี่มานี่
สุพรรษามาแล้ว
เล่นทรายอีกแล้ว
มาหายักษ์น้อยเร็ว
มานี่
มาหายักษ์น้อยมาหายักษ์น้อยมาหายักษ์น้อย พี่จิจะไป เข้าค่ายแล้วนะ มาเล่นกับยักษ์น้อยก่อน ดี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 
ก็พรุ่งนี้ผมก็อาจจะ ไม่ได้อยู่ครับแต่ว่า ก็พี่จีก็ต้องมาใช่ไหมครับ
พ่อไม่ได้อยู่พรุ่งนี้ พ่อไปแห่ <laughs> ถูกัน ไม่เป็นไร พี่จิไปเข้าค่ายนะครับเลยอดได้ไปแห่งานกับคุณพ่อเลยเนาะพี่จิ โอ้ หยอกสุพรรษา สุพรรษาร้องตามพี่จิเลย ได้ยินว่าพี่จิจะไปเข้าค่าย หยอกกันอีกแล้วครับ แพนด้าพี่จีจะไปเข้าค่ายนะ โอ้สามพี่น้องวันนี้นะครับ เดี๋ยวคุณแม่กำลังจะไปเอา พี่อ้อ มาเล่นด้วยกันนะครับ สุพรรษามานี่ มาเร็วพี่จิจะไปเข้าค่ายแล้วนี่
จ๋านี่เร็ว
พรรษางอน งอนประจำเลยพรรษานี่
จ๋า ทำตาเหลือก
ไปเหยียบของแล้ว <laughs> เหยียบฐานแล้วเหยียบฐานแล้วออกมาก่อนสุพรรษาลูกคนสวย เดี๋ยวพี่อ้อจะมาเล่นด้วยเร็ว พี่อ้อจะมาเล่นด้วย
นนไปกับบารมีไป
น้องๆน่ารักมากเลยนะครับผม พี่ชายก็จะไปเข้าค่าย คุณพ่อก็จะไปแห่งาน น้องๆน่ารักกันแต่เช้าเลยนะครับ โน่นพี่อ้อมาแล้วพี่อ้อมาแล้วคุณแม่พาพี่อ้อมาแล้ว
มา
มาหาพี่อ้อเร็ว
ไปมานั่น
นนพี่อ้อเดินดุมดุมดุมมาแล้วนน พี่อ้อมาแล้วพี่อ้อมาแล้ว พี่อ้อมาหาน้องๆแล้วพี่อ้อเร็ว อ้าวมาหาน้องๆหน่อยเร็วเฮาอ้อเฮา
เอา
นี่แหละครับสามพี่น้องนะครับ เวลามาอยู่ด้วยกันก็ จะน่ารักมากนะครับผม เดี๋ยวสามพี่น้องจะได้อยู่พเนียดแล้วนะครับ สามพี่น้องจะได้อยู่พเนียดด้วยกันแล้ว จะเป็นคอกเล็กๆนะครับผม พะเนียด โหเล่นกันเล่นกัน เล่นกันอ้อนกันแล้ว ดีใจใหญ่เลย 3พี่น้องเล่นกันครับ
เห็นแต่ตูด
<laughs> ด้วยยักษ์ครับผม อายักษ์นี่รู้สึกว่าจะโครมคลามกับเพื่อนเลย น้องจิ น้องตกใจ เดี๋ยวจะได้ดำเนินการในเร็วนี้แหละครับผม
ภาษานอน
พะเนียดนะครับ วันนี้ฟูจิเขาจะไป เข้าค่าย คุณพ่อก็จะไปแห่งานลุกไปแต่เช้านะครับ โอ้โหน่ารักจังเลย อย่าทำพี่แสดงสิ อย่าหยอกกันแรงครับอย่าหยอกกันแรง อย่าหยอกกันแรง เล่นด้วยกันนะครับผม เขาเล่นด้วยกัน ส่วนคุณพ่อก็ยืนดีใจนะครับลูกๆหลานเล่นด้วยกัน ฝั่งทางนี้ก็ โอ้ไม่ได้ปล่อยมา ทั้ง4เชือกเลยนี่ พี่ชายสุดหล่อ พี่มงคล เอาใหญ่เลย เสียดายไหมครับไม่ได้ไปแห่งานนี่
เสียดายครับ
เสียดายทำไม
ไม่อยู่บ้านด้วย
งานยังมีให้แห่อยู่ช่วงปลายเดือนอ่ะอีก2งานอีก28 30ยังได้ไปอยู่ ใกล้จะปิดเทอมแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่ ดูนี่ผมตัดผมมาแล้ว
ฮะ
ผมตัดผมแล้ว
อย่าแซวนะผมนามะหนู
นี่ ผมตัดผม
เขาเรียกอะไรนะ
นี่ผมตัดแค่นี้เอง
อย่าแซวผมหน้าม้าหนู ใช่ไหม โอ้โหเล่นกันครับวันนี้3พี่น้องเล่นกัน สนุกใหญ่เลยนะครับ โดยเฉพาะสุพรรษานี่อ้อนพี่อีก สุพรรษาอ้อนเก่งมากเลย
เราเข้าไปนี่โดนเบียดตอนแบบนี้
โอ้ให้เขาเล่นกันก่อน ให้เขาเล่นกัน เขาน่ารัก 3พี่น้อง เฮ้ย สุพรรษาบอกว่า พี่อ้อมาเล่นทางนี้พี่อ้อ พี่อ้อขามาเล่นทางนี้ แต่ยักษ์น้อยก็มาเรียกพี่ๆให้มาเล่นทางนี้ ที่เห็นมีโซ่นะครับผม เพื่อป้องกันอันตรายนะครับ ช้างตัวผู้ป้องกันอันตรายทั้งคนทั้งช้างนะครับผม ไม่ได้มีเจตนาสื่อในทางที่จะเป็นการทรมานสัตว์ หรือว่าทำร้ายสัตว์ใหญ่แต่อย่างใดนะครับ ขอให้ทุกคนทุกท่านรับชมโปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะครับผม ในการรับฟังรับชมนะครับ น่ารักจังเลยเด็กๆ เล่นกันแต่เช้าเลย เอ๊ะ สุพรรษาอยากเล่นกับพี่ๆ นะครับ ดีใจ เล่นกันแค่นี้แหละ ลูกๆ เดี๋ยวพี่จิเขาจะสายแล้ว เขาจะไปเข้าค่าย
ไปแล้วนะ
อ่าฮะ
จุ๊บก่อน
ทางนี้ จุ๊บทางนี้ <laughs> เอายักษ์ เอา จุ๊บ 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 เออ เสือจุ๊บช้าง เสือจุ๊บช้าง จุ๊บพี่อ้อหน่อยเร็ว อ้อ เอา เอา จุ๊บหน่อย สุพรรษา พี่จิจุ๊บหน่อย สุพรรษา เออ เอา โอเค เอา มา
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ผู้ติดตามเท่าไหร่แล้ว
2,800
โอ้โห ว้าว สุดยอดเลย เร็วนะเนี่ย ขอให้ตั้งใจต่อไปครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ครับ กดกระดิ่ง กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ ช่อง Family SRITHAPTHAI และช่อง Fuji Channel นะครับผม วันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวบ๊ายบายท่านผู้ชมไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ไปเลย Let's go.